นี่มากูสิพาไปตั้งวงไหม พีกนะรถเลี่ยงอีหลานต่ำนะซุ่มยุลูมนั่นพีไกลๆนะ ถ้ามีการตายเกิดขึ้นบ่รับรองเด้อ
ขับเร็วๆนะ
จอดว้าย ขับรถแม่มันจะไหนมันขากูทางอ้อม พี่มาถอย รถถอยใส่เกียร์ถอยนะ เอาจ้างใดจ้างเอาสินกระโปรงกูมานุง กูคือแก้ไว้หัวบอลพุ่น โอ้ยสัวซ้ำน้ำมาก่อนเนาะปัดของเจ้าของคือบนุงหาไล่เลียดมึงของมึงไปยุใส โอ้นี่อยู่ในกระเป๋ากูมาตัวใดเอามาล่ะ
พระเจ้าตัวไพ่มาก
เอ๊ะ หากินนี่ของเจ้าของนี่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  หากินแน่มึง ใส่ ของกูก็
นอนเร็ว
มันมาถือหัว พี่ หัวมันอยู่ทางใต้พี่พี่พี่ตีบ้างในเปียงนี่นี่นี่ตีออกในเปียงนี่นี่นี่ มันหัวหนึ่งมันคือหูจักตายมันแท้ พุ่นน่ะตีออกกันล้มหดหัวพุ่นตัวพุ่นอ่ะ สัวซ้ำน้ำมาก่อน
นอนเร็วอย่าด่าต้องอะไร
สิพาตั้งเลี้ยงอีหลานนี่ ใส่สูตรเขาก็เป็น คณะท่อนตัว
สุดทีม เจ้ากับป้าไฟเนี่ย ไปเร็วๆจะอายลูกไฟนะ นั่นน่ะ ป้าดเมีย หุ่นเจ้าวันเนี้ย บุยเซฟเป็นเซฟนะคะ เมีย ยางโซ่ตัวแม่ยางโซ่
เนี่ย
ยางโซ่ ครบทีมแล้ว
ครบทีมแล้ว
ห่วย มันแมนบ่ล่ะอัน
รับงานรถบันนี่ฮะ
พยองมันแมนบ่ล่ะ
อืมแมน
สิแยกวงมันบ่แมนเด้
เดี๋ยวสิมาแมนเดี๋ยวเดี๋ยว
เจ้าคือยืมเงินแม่นกเจ้าติดหนี้แม่นกเด้
ว่ายกูเป็นหนี้คนกูไม่เคยใช่หรอก
เอาก็เป็น
ว่ายกูยืนได้ซ้ำกูรักได้แล้วนะ
คือเป็นยังสั้นคือสิบ่ใส่
เป็นสั้นแล้วมันนิสัยของกูเว้ย
เราบ่ให้แล้วเดี๋ยวเจ้าติดหนี้เรา
แห้งเพิ่นสิได้ยิน
ในเงี้ยไงมันไปฟ้องเอาศาลพระภูมิพุ่น
ติดหนี้เราเจ้าจะบอกมาก
เป็นหนี้กูก็ไม่ใช่หรอกให้มันมาก
พยง
โอ้
เก็บบ่ล่ะ
มาเก็บได้ไหนสุกกูแห้งก็ได้
เอาผู้ใดล่ะสุกแล้ว
เจ้านั่นละ
ไม่นก ไปได้ไหนขึ้นมาสู่พ่อยองฮะ
แม่สุกแล้วบ่เหิง
มาหัน
สุกจังไรแม่ยืนอยู่พี่
โอ้ยืนที่พูดคอยที่ล่มกัน
อ้าวเจ้าล่มเอง
เออ หาว่าขัน
เจ้าล่มเองถามพี่น้องเบิ่งแม่นี่พยานหลายคือหยังนี่
ถามพี่น้องก็ได้แม่นบ่พี่น้องแม่น้องสุกข่อยบ่สุกนั่นได้ยินบ่หูได้ยินบ่
สุกอีเลีย อ่ะสุกแล้วก็บ่กล้ายอมรับแม่นบ่
เออ
เอา จังใดจังสิฮู้ว่าข่อยสุกเจ้าตาบอด
เอ้าคิดว่าไว้เนาะ
เก่งหมดครอบครัว
เก่งแล้ว
ป้าที่โทษก็ได้ยินแล้ว
ไม่ยังแม่
ยืมเงินข่อยว่าสิบ่ใส่ว่าสั้นซ้ำก็นำสิพากันแยกวง
สิตั้งวง
ผู้ใดล่ะคือจังว่าเจ้าของดังคักดังแน่แท้
นี่แล้วอยู่รอนี่ละสามตัวนี่ละ
จะมาสามตัว
สามคนสามคน
โอ๊ยเป็นไปไม่ดอกแม่แต่กระเจ้าสีว่าไปบ้านจะได้กันแต่สู่เสียงอีสานน้ำบ่ได้ดอก
มันบ่แม่นตั้งง่ายจังสันดอกตั้งวงหานาฝ่ายเสียงอีสานน่ะสามร้อยสี่ร้อยคน
เออ
สามสิบกว่าปีพุ่นน่ะซัวสีมหอดป่านนี้
โอ้ยสามร้อยอย่างน้อตั้งยากของน้อวงซื่อๆตลอดจักรยานไม่รอดเดียวมันยังเป็นวงได้
มันบ่แม่นวงล้อ
ไม่เอา
อันนี้วงหัวลำวงดนตรีต้องเข้าใจบ่
เอาจะคุยเสียงอีสานมีอย่างเรื่องล้านมีเบิดละครับ
เอา เอาเอาซับนี่กับพ่อเอาซับนี่กับพ่อว่าจะเป็นต้องเอามากไม้ไกลกล่องเอาโคศกเนี่ยนี่โคศกเสียงอีสาน
เนี่ยเอาข้อสองก่อน
อืม
ข้อโศกก็มีคือกันเรื่องอีสาน
เอาไปทีละอย่าง
นะเอาข้อโศกออกมา
โคศกเรื่องอีสานใส่
เร็วๆพาไปอยู่เรื่องอีหลาน
มาแล้ว
เอ้า
บ่ต้องไปเอาไก่ดอกโคศก
เนี่ย
ใครล่ะ
ว่าโคโซกับเมียมัน
โคศก
เมียข้อสองตีนั่นน่ะ
เออกันนั่นล่ะมึงจะว่าแอวมันอยู่ใส
เอาขึ้นมายัดเยียดกันแถวบ้าน
เอาเอารอดเอารอด
อีนี่เราเป็นแม่จำฝนบ่ตกมาหันก็ย้อนมันนี่ละ
โอ้
ยังว่าเถอะบางแรงกันฝนกำลังฝนบ่ลิ้นล่มมาบ่อยจำฝนลิ้น
เป็นยังไงครับ
อันธรรมดาเสียงอีสานก่อนสิรินสิมีพ่อใหญ่หลอดเราสิบอกก่อน
บักหม้อตัวหันน่ะ
มาแล้ว
มันสิข้อสกอีหยัง
ข้อโศกแหละครับป้าจะดูถูกกับปานนั้นไหม
เออ
เสียงว่าสั่นโอ้ยสุดยอด
เสียใจเด้อเสียงพ่อใหญ่หลอดแหงเสียงมีอำนาจ
เสียงมีอำนาจ
เออ
ทั้งนี้มีหอดยโสธร
มันจังหวัดเหรอเด้หัวหน้า
กระทั่ง
เอาลองลองเทสเสียงมั้ง
เอาเทเสียงมึง
เทส
พูด
เอาเจ้าแลนจังพอยง
ย่านพอหลอด
มันโมเมนต์พอหลอดเสียงบักมอดเสียงบักมอด
เอามาให้คือสร้างแม่มึงแทกกันนะ
บ่คือกันไอ้คนมันจียัก
ก็ตื่นไว้เหรอ
พี่น้องครับนี่ผ่านอันโฆษณามาแล้วครับอัสปอร์ตโฆษณาต่างๆเป็นเพิ่นละเนี่ย
ขี่คุย
บอกคุยซื่อๆโฆษณาลองโซ่เลย
ลองโฆษณาเบิ่ง
โฆษณา
โซ่เสียง
พ่อบ้านแม่เรือนที่อยู่ด้านหน้าด้านไหนสนใจซื้อหาโอ่งตรามังกรไว้ใส่น้ำดื่มกันนะโอ่ง
มันโมเมนโฆษณาโอ่ง
โฆษณาอีหยังสัตว์
โฆษณาคอนเสิร์ตต้านภัยยาบ้าคอนเสิร์ตเลี้ยงอิลอนผู้นำทีมก็คือปอยฝ้าย
นี่บ่ยากบ่ยาก
ยิ่งใหญ่อลังการเลี้ยงอีลานมินิมาร์ท
เพราะว่าเป็นร้านขายฮอน
มันโมเมนร้านค้าดิบันเทิงศิลป์ยังก็ว่าไป
ยิ่งใหญ่อลังการเลี้ยงอีลานอินคอนเสิร์ต
นี่
คือแล้วคือแล้วคือแล้ว
ท่านจะได้พบกับกองคารวาบันเทิงมากกว่าสี่ชีวิต
เสียงอีสานพี่จีลอยหาลอย
ว้าย แม่มันเสียวหัวไหมดิ เห่าแท้ เอ๊ะหมาดิ
ว้าว
ต่อต่อต่อ
ว่าไป
ชุดไฟแสงสีเสียงเวทียักษ์ใหญ่ไม้แผ่นเดียว
เสียงอีสานแปดสั้นเก้าสั้นไม่แพ้เดียว
ว้าย มาห้องไปตายเอ้าเถอะเนาะ อยู่ซื่อๆนี่เดี๋ยวเขาโฆษณาอยู่อ่ะ
ว่าไป
ท่านจะได้พบกับผู้นำทีมงานไอ้หนุ่มรูปหล่อหน้าตาดีที่สุดจากจังหวัดหนองคาย เป็นลูกชายหัวฝีหัวหนองของคุณแม่ใหญ่จันทร์
ว่ามันติด
ตายซะ
หัวแก้วหัวแหว
หัวฝีหัวหนอง
น โอ้ยมันมาเป็นตะกี้เดียนหัวฝีหัวหนองมานี่แม่
หัวแหวน
กูเน่าปะนั่นตีหัวแก้วหัวแหวน
โอ้
เอาไง
เป็นลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของคุณแม่ใหญ่จันทร์และคุณพ่อใหญ่
เอาละเอาละเอาตาแม่กับพ่อเราเจ้าพ่อต่อเด้อ
จัก
มันมันมันหลายพูด เออ
คน
เจ้าของฉายาพระเอกน้อยปอยฝ้ายมาลัยพร เจ้าของผลงานเพลงตลกอกหักอลือลั่นสนั่นฟ้า และพี่น้องให้การตอบรับเป็นอย่างดีกับชุดใหม่ล่าสุด ชุดสีซอให้ควยฟัง
โอ้ย
ป๊าบเข้าทีเดียวเนี่ย
มือซ้อคนเสา
มือซอคนเสา
อุ้ยอุ้ย
เอากูขึ้นมาผิดหลายหม่อง
เอาว่าเป็นหยังเสียงผ่านแล้ว
ผ่านแล้ว
ซ้อมกันไป
บ่เป็นหยังแก้ไขได้ฮะ
ไปจับมือแฟนเพ่งเนี่ย
ที่เอามา
แต่ขนาดท่านนี่จับแต่มือกับพ่อแห้งแล้วอย่างน้อยก็ได้เงินทอนตัว
เป็นจังไงครับเสียงครับ
แน่นอน
แน่นอนเหรอครับ
ซ้ำเนี่ย
ซ้ำนี่เหรอครับ เห็นบ่เสียงอีสานไม่หยังบัดนี้ยืนเคเลมาบ่
โอ้ยยืนเคเลมาจังได้ภาษาขั้วโศกซ้ำนั่นสาบักมอด เขาบ่ทันได้ปล่อยลูกแพร่ไหมไทย
เอา
ช่วงเวลาต่อไปนี่เขาจะปล่อยลูกแพร่ไหมไทย
แม่น
โอ้ เสียงอีสานสิปล่อยลูกแพร่ไหมไทย
เออ
ว่างหันใส่โซไว้หลังห้านท่านบ่
ใส่โสจังไหนมันบ่มาแนวกัดไก่ได้อยู่เนี่ย เออเขาจิเปิดโตเปิดโตนักร้อง
ที่เปิดตัวนักร้อง
เออ
โอ้ยแต่ใส่สุดเต้นนุ่งน้อยห่มน้อยออกมาเต้นกับว่าเป็นตาเบิงแล้ว ส่วนนักร้องที่เปิดตัวว่าไอ้ไผที่มายืนฟังว่า
โอ้ย
หัวยัง
หัวระยะ
สีกปากเด้
ฉีกรถคันว่าปากกูเป็นปลาแดก
เอาเลยเอาเอาเอา
พูดว่าเป็นเสียกีฬาว่า
แค่คนที่เขาทางไหนนั่นก็ได้
บ่ต้องฟังแม่บ่ต้องฟัง
เศร้าเศร้าเศร้าเขาทางไหนก็สร้างไปเอาเศษเหล็กนี้ซะก่อนนี่เศษเหล็กไผ
ป้าดดูถูกแท้จะได้จังว่าเศษเหล็ก เสียใจเด้อรถเลี้ยงอีหลานเด้อนี่เด้อ ตั้งตอนนี้ก็ดาวเมื่อแปดปีใส่งวดยังบ่เบิดอยู่เนี่ย เห็นบ่เนี่ย
โอ้ยกูมาอยู่นี่กูก็จะได้มาซอยทรงงวดเล็กนี่ต้น
คิดผิดคิดไม่ได้เด้อเท่ามอดแม่ให้โอกาสเด้อขึ้นมาหาแม่นก
เสียใจบ่มีผู้ใดอยู่นั่นดอก ไม่อยู่นั่นบอกฝ่ายเบิด
เสียใจเด้อเขาบ่ได้เว้าน้ำเด้อปล่อยฝ่ายเด้อเขาเว้าน้ำเท้ามอดเด้อ อันเว้าพื้นตาโค้งๆตาทำๆจังสิสิไปตายทางใดก็ไปโลด
ปุ้ยขาของตาตำทำสิไปทางไหนก็ไปเลย
ไปเลย
เดี๋ยวคุยปานนั้น เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเสียงอีสานขาดไฟเมื่อไหร่แล้วเธอจะรู้สึก
ให้ผู้อื่นจับน้ำแนกกล้องรถจับแต่ผู้เดียว
เสียกันห้องเห็นบ่
เห็นบ่
เห็นบ่
เอาไป
มึงได้ยินบ่เพิ่นว่าให้นั่นน่ะ
ไม่ยัง
ขาโค้งโค้งตาทำทำมึงก็เปลี่ยนบุคลิกไหมในเปียง
เฮ็ดจังได
ย่างแบบไม่ย่างให้มันโค้งขาน่ะเนี่ยย่างจังสินี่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 ย่างไหม
เอาลูกแพ้ไหมไทยเสียออกมาแล้วเลี้ยงอีหลานให้อยู่แป้นแผ่นเดียว
เอา
เอาเดี๋ยวคือสิให้อยู่แผ่นเดียว
เอาบางนึงประกาศว่ามีแป้นมีไม่แผ่นเดียวเด้
เออข้อสองประกาศไปแล้ว
อ่า
ไม่แผ่นเดียวไปยืนห้อมกันนี่หัน
โอ้ยหัวจักสิกูประกาศจักสิบแผ่นก็ดีเนาะ
ห้ากว่า
แผ่นเดียวกันอยู่
โอ้ยจักแผ่นมันก็ชนะอยู่แล้วล่ะทั้งเนี้ย
ตั้งข้าวเดียวกัน